สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 นะครับ เราก็มาเลยกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นปรือมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เห็นลักษณะของตัวแนวร่องมรสุมหรือร่องฝนนะครับผ่านอยู่ทางด้าน ภาคใต้ตอนบนนะครับประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมในบริเวณทางด้าน ทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยนะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ค่อนข้างมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนผลการตรวจการเรดาร์ชุมพรนะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนส่วนใหญ่อยู่บริเวณหน้าชายฝั่ง ทะเลอันดามันตอนบนและก็หน้าชายฝั่งบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจการเรดาร์สทิงพระจังหวัด Songkhla นะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางปกคลุมในพื้นที่จังหวัดกระบี่ตรังสตูลแล้วก็ในพื้นที่จังหวัด พัทลุง สงขลานะครับแล้วก็ยะลาปัตตานีนะครับซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะสลายตัวไปนะครับในช่วงสายๆของวันนี้นะครับ ในส่วนของรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ 34.4 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 22.6 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 27 หัวเช้าของเมื่อวานถึง 27 หัวเช้าของวันนี้นะครับ ก็มีฝนตกเกือบทุกสถานีนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็ปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ฝนมากที่สุดวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาวัดได้ 54.0 มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนหลายพื้นที่นะครับเรามีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับปัจจัยก็มาจาก อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมบริเวณทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยนะครับ ส่วนเกณฑ์กระจายฝนนะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่แล้วก็มี ฝนตกหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาก็นราธิวาสนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ช่วง 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 31-33 องศาเซลเซียส ก็ในช่วงวันนี้นะครับต้องเฝ้าระวังอันตรายที่มาจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยห่างฝั่งออกไปสูงได้ประมาณ1เมตรนะครับถ้ามี ฝนฟ้าคะนองมาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับก็ฝากพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝนก็ค่อยหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ สำหรับคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 นะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับในช่วงวันที่ 15 16 17 18 ถึง 19 เนี่ยคงมีฝนค่อนข้างเยอะมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ 15 16 17 18 ถึงวันที่ 19 กันยายนเนี่ยคงมีฝนค่อนข้างมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นไปก็คือวันที่ 20 นะครับ 21 กันยายนเนี่ยฝนก็จะมีแนวโน้มน้อยลงนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของสู้ตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าว